ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dot.p in Korea สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะมาพาทุกคนเข้าสู่มหากาพย์การยื่นวีซ่า F6 หรือว่าวีซ่าแต่งงานในเกาหลีค่ะหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะคะทุกคน แล้วถ้าสมมติว่ามันไม่ไหวจริงๆ ก็ปันเห็นมีเอเจนซี่หลากหลายมาก แต่ว่าก็จากด้วยประสบการณ์ของปันที่ปันยื่นเอง จะบอกว่าก็ไม่ยากอย่างที่คิด อยากให้ลองทำเองดูก่อนเนาะ จะได้ไม่ต้องเสียเงินนะคะ อันนี้วงเล็บไว้ว่าในกรณีของปันเป็นคนที่มีวีซ่า D4 อยู่ หรือว่าวีซ่านักเรียน D4 เรียน 2 เทอมขึ้นไปก็คือประมาณ 6 เดือนขึ้นไป แล้วก็เรียนมา 1 ปีแล้วนะคะ ปันยื่นวีซ่า F6 ตั้งแต่ตอนที่วีซ่า D4 ยังไม่หมดอายุนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยยื่นในเกาหลีได้เลย แล้วก็มีข้อยกเว้นบางอันที่อาจจะไม่ต้องเตรียมเอกสารบางอย่างนะคะสำหรับคนที่มีวีซ่า D4 อยู่แล้วก็ต้องการที่จะเปลี่ยนจากวีซ่า D4 เป็นวีซ่า F6 โอเค เริ่มแรกเลยนะทุกคน ปันอยากให้ทุกคนคิดไว้ในใจตลอดเวลาว่าเอกสารทุกอย่าง การขอเอกสาร ยืนยันเอกสาร มันไม่มีอะไรที่ขอปุ๊บแล้วได้ปั๊บ และทุกการขอทุกการยื่นต้องจองล่วงหน้า อันนี้คือสำคัญมากๆ ที่ทุกคนจะต้องฮึบไว้ในใจ ต้องมีความอดทนกับมันนิดนึง แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราลำดับเหตุการณ์อะไรเรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่ามันไม่ยากอย่างที่ทุกคนคิด ทุกคนสามารถยื่นเองได้แน่นอน ซึ่งอย่างตอนที่ปันอยู่ในขั้นตอนเตรียมการเอกสารนะคะ ปันมี list เดี๋ยวแปะไว้ให้เนาะ ปันมี list ที่จะต้อง checklist เลยว่าต้องไปขออะไรบ้าง ใครอยากได้ก็ทักมาขอได้นะคะ เพราะว่าปันจะต้องเช็คเลยว่าอะไรที่ต้องขอ ก็อะไรที่ต้องไปทำอันนี้ก่อน แล้วต้องไปทำอีกอันนึง อันดับแรกก่อนที่วีซ่า D4 จะหมดอายุ ทุกคนต้องไปจดทะเบียนสมรสก่อน ซึ่งการจดทะเบียนสมรสสิ่งที่สำคัญก็คือรูปพื้นหลังสีขาว เหมือนรูปที่เราขอวีซ่าทั่วไปนี่แหละ ใบรับรองโสดทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ บวกภาษาเกาหลีที่ผ่านการแปลมาแล้ว และเอกสารต้องผ่านการรับรองจากกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศ คุ้นเคยกันดีนะคะสำหรับสถานที่นี้แทบจะเป็นบ้านหลังที่2ก็ต้องไปอีกแล้วนะคะ ก็เอาเอกสารไปรับรอง ซึ่งทดไว้ในใจอีกอย่างหนึ่งคือเอกสารทุกอย่างที่ออกจากศูนย์ราชการไทยอะไรในไทยต้องผ่านการรับรองจากกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศนะคะที่แจ้งวัฒนะ และหลังจากนั้นก็ต้องเอาไปประทับตาที่สถานทูตเกาหลีในไทยที่อยู่ที่รัชดาอีกทีหนึ่งก่อนที่จะเอามายื่นที่เกาหลีเนาะการขอใบรับรองโสดเนี่ยสามารถขอได้ที่ว่าการอำเภอตามทะเบียนบ้านที่อำเภอ ที่มีชื่อเราในทะเบียนบ้านได้เลย สิ่งที่ต้องเตรียมไปขอรับรองโสดนะคะ 1. บัตรประชาชนตัวจริงและสำเนา 2. ทะเบียนบ้านตัวจริงและสำเนา 3. ต้องมีพยานไปด้วย 2 คน พยาน 2 คนนี้ต้องเป็นคนในครอบครัว 1 คน แล้วก็เป็นข้าราชการ 1 คน ซึ่งปันไม่แน่ใจว่าความแตกต่างของแต่ละอำเภอ อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆ แต่ว่าปันก็เตรียมไปตามนั้นนะคะ ก็คือพาคนรู้จักที่เป็นข้าราชการไป 1 คน แล้วก็คุณแม่1คนนะคะ ก็เป็นพยาน2คน ต่อมาหลังจากที่เราขอใบรับรองโสดแล้วเนี่ย ต้องขอสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ เป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ สูติบัตรก็ขอเป็น คือปันขอเผื่อมาเลยทุกคน ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ หลังจากนั้นนะคะ เอกสารที่ปันบอกมา ก็ต้องไปรับรองที่กรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศนะคะ1รอบ ซึ่งที่นี่ก็ใช้เวลานะทุกคน แล้วก็ต้องจองล่วงหน้านะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ ซึ่งเดี๋ยวปันจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ หลังจากที่ได้รับเอกสารที่รับรองจากกรมการกงสุลแล้วนะคะ ทุกคนก็ต้องเอาไปรับรองที่สถานทูตเกาหลีในประเทศไทยนะคะ คืออยู่ที่รัชดา ซึ่งอ่ะเดี๋ยวปันหมุดไว้ให้ด้วยเหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราได้เอกสารพวกนี้เสร็จปุ๊บก็แนบพร้อมพาสปอร์ตไปจดทะเบียนปันมาจดที่เกาหลี ยังไม่ได้จดในไทยนะคะ ในกรณีของปันเนาะให้แฟนพาไปตามเขตที่อยู่ได้เลย ก็เราก็จะได้ใบนี้มานะคะ พร้อมธงเกาหลี ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าให้มาทำไมนะคะ หลังจากที่เราจดทะเบียนแล้วเนี่ยเราก็ต้องใช้ใบทะเบียนสมรสเนี่ยแหละมาประกอบร่วมกับเอกสารในการขอวีซ่า F6 หรือวีซ่าแต่งงาน ซึ่งวีซ่า F6 สิ่งที่ฝั่งเราฝั่งคนไทยต้องเตรียม 1 คือแบบฟอร์มคำร้องขอวีซ่าแล้วก็บวกกับใบข้อมูลส่วนตัวประกอบการขอวีซ่าสามารถไปปริ้นได้เลยนะคะ ที่เว็บไซต์ของสถานทูตเกาหลี เดี๋ยวปันจะแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนกัน แล้วก็รูปถ่ายพื้นหลังสีขาว รูปถ่ายที่แบบเราขอวีซ่าทั่วไปหรือรูปถ่ายพาสปอร์ต 3.5คูณ4.5 นะทุกคน หลายคนไปที่ร้านอะไรเงี้ยก็สามารถไปบอกเขาได้ว่าจะถ่ายรูปขอวีซ่าของเกาหลีค่ะ ที่ร้านส่วนใหญ่เขาก็จะมีขนาดไซส์ของแต่ละประเทศเลย เขาก็จะรู้นะคะ ต่อมาพาสปอร์ตแล้วก็สำเนาพาสปอร์ต ซึ่งพาสปอร์ตเนี่ยต้องมีอายุมากกว่า 6 เดือนขึ้นไป แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนในที่นี้คือการมีวีซ่า D4 อยู่ใช่ไหมทุกคน มันก็จะมี외국인 등록증นะคะ หรือว่าบัตร alien card เนาะเป็น ID card แบบนี้นะคะ ทุกคนก็ใช้อันนี้ถ่ายเอกสารเป็นสำเนาด้วยนะคะ ใบรับรองประวัติอาชญากรรม ซึ่งใบรับรองประวัติอาชญากรรมเนี่ยต้องทำการจองล่วงหน้า ก็คือขอที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่ว่ายังไงก็คือต้องจองคิวผ่านทางเว็บไซต์ก่อนที่จะเข้าไปสแกนนิ้วมือนะคะเว็บไซต์ปันจะแปะไว้ให้นะคะทุกคน ต่อมาเป็นแบบฟอร์มตรวจสอบบันทึกหนังสือเดินทาง หรือว่าใบคัดประวัติหนังสือเดินทาง ก็คือออกโดยกระทรวงการต่างประเทศของไทยก็คือกงสุลนั่นแหละทุกคนอยู่ชั้น 2 ไปขอได้เลย ไม่ต้องจองคิว แต่ว่าต้องรอรับอีกทีหนึ่งไปยื่นขอไว้ตอนที่เราเอาเอกสารไปยืนยันก็ได้ แล้วก็ไปรับทีเดียวพร้อมกันนี้ก็ได้เหมือนกัน ต่อมาเป็นใบรับรองสุขภาพหรือว่าใบตรวจสุขภาพ ซึ่งปันที่มีวีซ่า D4 อยู่แล้วแล้วก็ยังไม่หมดอายุนะคะ อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ยกเว้นก็คือไม่จำเป็นต้องขอตอนที่ปันไปยื่นนะคะ ถ้ามีอัปเดตอะไรปันอาจจะมาเพิ่มในแคปชั่นทีนึงจริงมีแค่นี้แหละสำหรับคนที่มีวีซ่า D4 อยู่แล้วเราจะเปลี่ยนเป็น F6 ที่ยกเว้นได้ แล้วก็ต่อมาเป็นหลักฐานการสื่อสารนะคะ หรือว่าใบแสดงผล TOPIK นะคะกลุ่ม1ขึ้นไป หรือใบรับรองการสำเร็จการศึกษาจากสถาบันที่กำหนด ซึ่งตอนนี้ทางสถานทูตออกมาอัปเดตแล้วนะคะ ว่าเป็นการออกกับสถาบันเซจง 120 ชั่วโมงขึ้นไป อันนี้ก็คือไม่ต้องใช้ผล TOPIK ก็ได้นะคะ แล้วก็มีข้อยกเว้นอื่น ๆ อีกนะคะ ซึ่งเดี๋ยวปันจะแปะไว้ให้ที่ปันอ่านก็คือถ้าสมมติว่าอยู่ที่เกาหลีมากกว่า 1 ปี อาจจะได้รับการยกเว้นด้วยนะ ต่อมาจะเป็นคำชี้แจงประวัติคู่สมรสชาวต่างชาติ ซึ่งอันนี้ก็หน้าตาเป็นแบบนี้เดี๋ยวปันจะแปะไว้ให้นะคะ ทุกคนสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์สถานทูตเหมือนกัน ต่อมาเป็นประวัติการออกเดทหรือก็คือ storytelling ที่เราจะต้องเล่าให้ฟังว่าเราแบบเจอกันยังไงเดทกันยังไง แล้วก็จนถึงตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพนะคะแชทถ้าสมมติว่าแบบเป็น long distance อะไรเงี้ยก็ควรจะมีแชทที่คุยกันบ้างแต่คือไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นก็ได้ทุกคนแต่ให้เห็นว่า เป็น story ว่าโอเคอย่างปันยกตัวอย่างมีช่วงที่ก่อนหน้าที่ปันจะมาเรียนที่เกาหลีปันก็จะมีแคปแชทบางช่วงให้เขาดู แต่ก็ไม่ได้เป็นละเอียดยิบขนาดนั้นทุกคน คือเขาจำกัดมาแค่ 5 แผ่น 5 ใบเองมั้ง คือตอนแรกรูปมันเยอะมากเลยเว้ยทุกคนคือแบบ 20 กว่าหน้าอะไรเงี้ย แต่ว่าแฟนบอกว่าก็คือเขาขอแค่แบบไม่เกิน 5 แผ่น 5 หรือ 6 แผ่นนี่แหละปันไม่แน่ใจอัดรูปนะคะ พร้อมวันที่นะคะ และสถานที่ซึ่งปันเขียนหมดเลยตั้งแต่เดี๋ยวมีตัวอย่างแปะไว้ให้ นิดนึงแล้วกันเนาะก็ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนเราเจอกันแล้วก็เป็น long distance ช่วงนี้ถึงช่วงนี้มาแล้วก็มีช่วงที่แฟนมาเที่ยวไทย ก็คือมีรูปแปะแปะแปะว่าเป็นวันไหนไปเที่ยวไหนบ้างอะไรยังไงบ้าง แล้วก็มีรูปที่เจอครอบครัว เพราะว่าตอนไปยื่นเขาก็ให้ชี้ให้ดูเหมือนกันว่าอันนี้คือครอบครัวเราอันนี้คือพ่อแม่เราใช่ไหมแล้วก็อันนี้คือเจอพ่อแม่แฟนอะไรยังไงอะไรเงี้ยคือมันไม่ถึงขั้นเชิงสัมภาษณ์อะทุกคนเหมือนเขาแค่ถามว่าแบบอ๋ออันนี้คือครอบครัวของ you ใช่ไหมอะไรเงี้ยที่แบบแฟนเราไปเจอหรือว่านี่คือครอบครัวของแฟนที่เราไปเจอมาใช่ไหมอะไรเงี้ยก็แค่นั้นเองนะคะย้ำอีกทีหนึ่งทุกคนว่าทุกเอกสารทุกการขอเอกสารนะคะ ใช้เวลาอันดับแรกเลยทุกคนตอนนี้ถ้าสมมติว่าไม่ได้มีการเรียนภาษาเกาหลี หรือว่าไม่ได้มีสำหรับคนที่ไม่มีวีซ่า D4 หรือว่าที่ไม่ได้เรียนภาษาเกาหลีที่ประเทศเกาหลีเนาะทุกคนก็หาเรียน <laughs> หาเรียนนะคะกับสถาบันเซจงหรือเรียน 120 ชั่วโมงขึ้นไปเขาก็จะมีใบ certificate มาให้เนาะเราก็สามารถใช้ใบนั้นยื่นแทน TOPIK กึบหนึ่งได้นะคะ หรือถ้าใครที่แบบเออไม่ได้เรียนแล้วว่าเออฉันไปสอบเอาดีกว่า ก็คือรีบสอบก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าผล TOPIK กว่าจะออกคือนานมากนะ2-3เดือนนะคะ ทุกคนรอนานมากนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยอยากให้ทุกคนไปสอบ TOPIK ก่อนนะคะ ระหว่างที่รอผลสอบเนี่ยจองคิวการขอใบประวัติอาชญากรรมเนาะหลังจากที่เราต้องรอคิวแล้วเนี่ยตอนที่เราไปพิมพ์ลายนิ้วมือ หลังจากนั้นเราก็ต้องรออีกนะทุกคนคือมันใช้เวลาพอสมควร เพราะฉะนั้นระหว่างที่รอผล TOPIK เนี่ยก็ไปยื่น ขอพิมพ์ลายนิ้วมือที่กรมตำรวจไว้เลยนะคะ แล้วก็การแปลเอกสารไม่กล้าแปลเองอะไรเงี้ยกลัวจะผิดพลาดหรือว่าอะไรก็สามารถหาแบบพวกร้านแปลอะไรอย่างงี้ก็ได้ซึ่งที่ปันใช้แปะไว้ดีไหมนะ <laughs> ซึ่งใครอยากได้พิกัดก็ทักปันมาได้นะคะทุกคนก็คือให้เขาแปลให้ตลอดก็เชื่อถือได้ แล้วก็ซึ่งอันเนี้ยที่ปันพูดไปเป็นแค่เอกสารของเรานะทุกคน เอกสารฝั่งคนไทยที่ต้องเตรียมนะคะ ซึ่ง ฝั่งของสามีหรือฝั่งของแฟนก็ต้องเตรียมเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ฝั่งของแฟนอะหนักหนากว่าเราอีก เขาหาได้ง่ายกว่าเราทุกคน คือเขาสามารถ ด้วยภาษาเขาอะเนาะ <laughs> เขาก็จะหาได้ง่ายกว่า เราไปหาให้เขานะคะ ทุกคนก็ไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างนะคะ ก็คือพวกหนังสือเดินทาง เอกสารพวกทะเบียนราษฎร์ต่างๆ พวกสูติบัตร ทะเบียนครอบครัว ทะเบียนสมรสนะคะสำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็เอกสารต้องเป็นเอกสารที่ออกไม่เกิน 3 เดือนด้วยนะทุกคน แล้วก็หนังสือเชิญคู่สมรสชาวต่างชาติ หนังสือรับรอง หนังสือค้ำประกันความประพฤตินะคะ แล้วก็ใบรับรองผ่านโปรแกรมให้ความรู้เกี่ยวกับการสมรสนานาชาติ ใบรับรองแพทย์ สัญญาที่อยู่อาศัยหรือโฉนดที่ดินคือบ้านที่มีอยู่อะไรเงี้ย แล้วก็หนังสือรับรองรายได้ รายงานข้อมูลเครดิตออกโดยเว็บไซต์สถาบันข้อมูลเครดิตของเกาหลีนะคะทุกคน แล้วก็เอกสารยืนยันรายได้ต่างๆ เยอะมากนะคะทุกคน เยอะกว่าฝั่งของเราอีก ให้แฟนเขาจัดการนะคะทุกคน กับฝั่งนี้ฝั่งของเราที่เราต้องเตรียมก็คือประมาณนี้นะคะ ก่อนที่จะนานไปมากกว่านี้ ซึ่งแฟนมันก็เตรียมเยอะเหมือนกัน เป็นปึกมาเป็นปึกเลย ให้แฟนหาดูได้ เพราะว่าเขาจะหาข้อมูลของเขาได้ง่ายกว่าเราอยู่แล้วทุกคน ซึ่งสิ่งที่หน้าที่ของเราก็คือเตรียมเอกสารของเราเนาะไปให้เขา แล้วก็รับรองทุกอย่างยืนยันเอกสารอะไรให้เรียบร้อย ก็สำหรับใครที่อยากยื่นเอกสารเองนะคะ หรือใครที่ฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วแบบ จะเป็นลมก็เห็นมีเอเจนซี่หลากหลายนะคะ แต่ว่าเชื่อเถอะว่าเราทำได้ทุกคน มันทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้ นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากขอ list รายการ มันก็สามารถทักมาขอได้เลยนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็หลังจากที่เราเตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน การที่เราจะไปยื่นที่เกาหลีเนี่ย เราก็ต้องจองอีกนะคะ จองในเว็บไซต์ Hi Korea นะคะทุกคน อันนี้คือปันให้แฟนเป็นคนจองนะคะ เพราะว่ากรณีที่สามารถไปยื่นได้เลยแบบไม่ต้องจองเนี่ย กรณีนั้นคือท้องนะคะทุกคน คือถ้าสมมุติว่าท้องก็สามารถไปยื่นไปกดบัตรคิวข้างหน้า แล้วก็ไปรอยื่นได้นะคะ แต่ถ้าไม่ได้ท้องนะคะ อย่างปันไม่ได้ท้องนะคะ ไม่ได้นะคะ ต้องจองล่วงหน้าเท่านั้นสำหรับใครที่มีวีซ่า D4 อยู่ หรือว่าวีซ่าอะไรอยู่ก็พยายามยื่นให้ทันก่อนที่จะหมดอายุดีกว่า มันง่ายกว่านะคะทุกคน มันง่ายกว่าจริงๆ ก็หายใจเข้าลึกๆ เตรียมลำดับขั้นดีๆ เผื่อเวลาในการจอง เผื่อเวลาในการยื่น เผื่อเวลาในการยืนยันรับรองเอกสารต่างๆ ให้ดีนะคะทุกคนก็ ประมาณนี้นะคะ ใครมีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามปันได้นะคะ จะพยายามมาตอบทุกคนเลย ประมาณนี้ครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะคะ ก็สำหรับใครที่ดูผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ก็กดไลค์กด Subscribe ช่อง Dot.p in Korea ให้หน่อยนะคะ จะมีคอนเทนต์อื่นคอนเทนต์ดีๆนะคะ มา ให้ทุกคนได้ชมกันแน่นอน ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย.